มันคือกันเหลือเกินการกับลำมือนี่สิดีย้อนพี่พาส่วนว่าน้องนี่นะก็คือดังของแถมบ่อยากแหยมลองนี่ก็พี่เลยทางน้องเพียงแต่มาลำลองพ่อพี่ชัยมีผู้อยากมีโมให้เลี้ยงนางน้องในใจเลี้ยงน้องไว้ละสักวันเดือใจเลี้ยงน้องไว้ละสักวันเดือใจเลี้ยงน้องไว้ไอยาสุภาสิงอย่ามาลำคมเหงเม็ดติงอยู่เทิงหานอุตสาหกันรับเอาเงินนำกันงานนี่น้องว่า น้องว่า น้องว่าขั้นพี่ออกทาบุกลำนั้นอีนางสู่บ่ไหว บ่ไหวอีนางสู่บ่ไหวแต่ใจนี่สีบ่ถอยบ่ถอยใจอีน้องสีบ่ถอย บ่ถอยเนาะไม่ไงเนาะ เวอ อายุแต่เพียงตัวเลข แต่อายุ 2510 511 เป็นสาวได้ไหมไง แต่ว่า59นี่เป็น ผู้มีเฮากลอยละได้มาละหาปีละได้ เพิ่นว่าคนเฮาบ่แน่บ่นอน หมอลำชินกรเพิ่นว่า ลำบ่คือกันทั้งเพิ่นในลำทั้งร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่นแต่ว่าหมอลำอำนวยเนี่ยลำทั้งอุบลล้วนๆจักหน่อยก็สิขึ้นมาเนี่ยก็ทั้งลำทั้งอุบลคือแม่ไพฑูรย์กับคุณพ่อเพิ่นลำลงไปนั่นเพิ่นก็ลำทั้งเพิ่นทั้งกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดอันนี้ก็มวนไปอีกแบบนึงแต่ว่าแม่น้อยมักอันไหนมักของเพิ่นน่ะมักเพิ่นฟ้อนกับมักเพิ่นล่ำเตยล่ำเตยอัน ล่ำเตยของเวียงจันทน์เขาเอิ้นหยังก็ล่ำเล่าวหลวงพ่อเจ้าคุณเพิ่นมัก เขาเอิ้นล่ำหยัง ล่ำวงเล่าว เพิ่นก็เฮ็ดเป็นกสิไม่เฮียนน้ำเพิ่นเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลวงพ่อเจ้าคุณว่าอยู่ป.1ปีกายปีนี้สิขึ้นป.2ผู้ขาขึ้นป.2เอาคนเฮานี่มีเจ็บตายเกิดแก่ไม่ไงคนเฮานี่มีเจ็บตายเกิดแก่บ่มีหยังเทียงแท้กระแปปีนเปลี่ยนแนวเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ดับไปบ่เห็นแล้วมีคนใดสิอยู่พ่อ200เป็นเด็กน้อยก็ยังตายคือเก่าเป็นเด็กน้อยก็ยังตายคือเก่าบ่เลือกมุมเลือกเขาก็จนให้มันมีในโลกนี้มันบ่เที่ยงจีรังในโลกนี้มันบ่เที่ยงจีรังตกอยู่ในไตหลักก็บ่มีหนีพ้นวัฏฏะวนเวียนไปก็เวียนตายเวียนเกิดบ่ประเสริฐเลิศล้ำคือดาบในนิพพานทุกท่านอย่าประมาทคืนวันชีวิตเฮาสิเป็นมันบ่เจริญเรื่องลุงสิไตวันไตพุงไตดีไตสัวนี่เด้อพ่อเฮาก็บ่ฮู้โตมันบ่บอกลวงน่ะสิไตสาและไว้สิประมาทบ่ได้แห่บอกลูกจันหลานรักษาศีลกินทานเสือคำมุโทเจ้าบุญยามเศร้าท่านตักบาตรจังหันเพนยาคานยันคำพระสูงโลกกดลงมาเฮาทำบาปบุญให้หาบบาปให้ค้อนอุทาหรณ์เพิ่นจากไข่ซีความไตนี่มันแข็งข้อสุวัสดอย่างบาทตื่นมือเศร้าเห็นน่าจะบายังอะนี้จังมันละบ่เที่ยงเทเกิด แล้วแก่แล้วเจ็บแล้วตายบ่ว่าหญิงหรือชาย พระสงฆ์องค์ท่านบ่มีไผพ้นผ่านจากมรณา ตายตามกาลเวลา ตายเฒ่าตายแก่ นี่ก็พอไคแน่สิ้นอายุขัย ลูกหลานพอทำใจละบ่โศกบ่ซอย แต่บางคนมาตายแต่ยังน้อย พวมหนุ่มพวมเหื่อพวมแฮง กำลังสร้างกำลังแปลงเวียกงานบักบันพากันให้สะนั่นคิดฮอดเสียดาย นี่จั่งแม่นความตายละกำหนดบ่ได้ เปรียบคือดังดอกไม้พวมช่อพวมจี ลมมาพัดมาตีสิกูลมจานผ่าน นี่ละท่านเรื่องสังขารา นี่ละท่านเรื่องสังขารา เกิดพยาธิโรค